อาศัยเกิดตายหลายชาติพบจึงจบยุคทองคลื่นขับน้ำไฟลมดิน สร้างหล่อเลี้ยงมานานนับเป็นการกับให้ดื่มกินใช้สอยนานเนิ่นมาแล้ว โลกหล่อเลี้ยงอุ้มชูสันพัดชีวิตธาตุเสื่อมดินแปรไฟพันลมเปลี่ยน ลมสลาย มหายุคใหม่ พามหา รักษาพืชเพียงแม่ไม้ พื้นดินสายทางที่ไหลหลั่งริน ปลุกหัวใจคนสิวิไลก็คือประสานรวมธรรมชาติทุกหยาดฟ้าพลังงานธาตุคนดินฟ้ารวมประสานเป็นหนึ่งเดียว รวมเยียวยาฟ้าเดินคนเป็นหนึ่งเดียวรวมรักษาพืชพันธุ์นานา
แต่ปางบัน EP 6/1 นครเรทองแห่งปัญญา ดินแดนของท่านอดามัสและแม่ลาเมีย เมื่อประตูพลังงานแสงค่อยๆเปิดออกอย่างนุ่มนวล พาเราทะลุผ่านม่านอีเทอร์ เข้าสู่อีกมิติหนึ่ง เบื้องหน้าคือ นครแห่งแสงเรทอง นครแห่งปัญญา หัวใจของคลังความรู้แห่งเทลอส แสงสีทองอ่อนแผ่ส่องทั่วพื้นเมือง สะท้อนเป็นประกายละมุนดัง แสงอรุณรุ่งที่ไม่เคยดับ อาคารทุกหลังล้วนเป็นผลึกคริสตัล ใสปนทองโปร่งแสง บางหลังลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ ราวกับลมหายใจของสติปัญญาเองที่ยกมันขึ้นมา เสียงดนตรีเบาๆก้องอยู่ไกลๆ เป็นเสียงของแสงเร จากโดมดนตรีเรปัญญา ซึ่งเปล่งเสียงจากเรโซแนนซ์ ของอัญมณีเร เหล่าผู้คนแต่งกายด้วยผ้าโปร่งเบาบาง สีทอง แซมลายเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต ลวดลายเหล่านั้นเปล่งพลังสติและสันติ ระหว่างทางเดินมีต้นไม้ผลึกทองเรืองแสง ดอกไม้บางสายพันธุ์ มีเสียงขับกล่อมอ่อนๆ คล้ายเสียงเด็กน้อยกระซิบเรื่องปัญญาจากดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ ลำธารสายเล็กใส ไหลวนอยู่ตามแนวโดมพลังงาน ชาวเมืองจะจิบจากธารนี้เพื่อปลุกความจำเรในกาย ในกลางเมืองคือหอคัมภีร์เรทอง อาคารรูปทรงกลม ซ้อนชั้นสูงเสียดท้องฟ้า ภายในเต็มไปด้วยแท่งคริสตัล โปรแกรมข้อมูลโบราณจากจักรวาลที่เคยมาเยือนโลกแห่งนี้ และชั้นบนสุด เป็นห้องกลมหัวใจแห่งปัญญา ซึ่งเป็นที่พักของ พ่อท่านอดามัสผู้ถือบันทึก DNA จักรวาล และแม่ลามิยา สตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้อ่านคลื่นคำพยากรณ์จากสายลมของดวงดาว ที่นั่นพ่ออาดามัสและแม่ลาเมีย ยืนรออยู่ในอาภรณ์แสงสีทองขาว รัศมีจากกายแสงของทั้งสอง คล้ายอ้อมแขนที่โอบล้อม ด้วยพลังแห่งความเข้าใจอันลึกซึ้ง และความรักที่เปี่ยมด้วยปัญญาเก่าแก่ จากดวงดาวพ่ออาดามัสเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นคง อบอุ่นและทรงพลัง ขอต้อนรับสหายแห่งแสง ผู้เดินทางผ่านประตูแห่งหัวใจ มาถึงเรแห่งความเข้าใจ ท่านผู้เลือกจะจำและฟื้นคืน ความรู้เดิมจากแก่นจักรวาล ยินดีต้อนรับกลับบ้าน แม่ลาเมียยิ้มบางเบา สายตาของท่านทอแสง ดังทะเล แสงเรเงินอ่อน เรารอท่านอยู่เสมอ ในการเหนือการ พร้อมเปิดรหัสโบราณ แห่งดวงดาราที่สลักไว้ในหัวใจของท่านเอง ณ จุดนี้จิตเริ่มเปล่งแสง คุณกำลังจะได้ฟังเรื่องราวของคู่เรผู้ดูแลเรปัญญาอันสูงส่ง และไขกุญแจเรจักรพรรดิที่รอให้ผู้ตื่นรู้ได้เบิกเปิด บีมถ่าย DNA จักรวาล เมื่อเข้าถึงเรของพ่ออาดามัสกับแม่ลาเมียจะเกิดปรากฏการณ์การบีมหรือการฉายคลื่นถี่เรทอง ผ่านกายแสงของผู้เข้าเฝ้า ภายในบีมนั้นประกอบด้วยข้อมูล DNA ระดับจักรวาล หมายถึงรหัสโบราณของจิตวิญญาณที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่ต้นกำเนิดของแต่ละดวงจิต ซึ่งเคยเดินทางมาหลายหลากดวงดาว บีมนี้ไม่ได้ส่องเพื่อเปลี่ยน แต่เพื่อกระตุ้นให้จำได้ว่าตัวตนแท้จริงของเรา เคยรู้ เคยเป็น เคยส่องสว่างอย่างไร มันเหมือนเลเซอร์แห่งแสงรัก ที่ปลุกให้เซลล์คริสตัลภายใน DNA ทวนจำ ระลึก รหัสต้นทานเดิมและเมื่อจำได้ การตื่นรู้ก็เริ่ม ต้นอย่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ 2. คำพยากรณ์ ท่านทั้งสองดูแลคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งไม่ใช่เพียงการทำนายอนาคต แต่คือคำเตือนจากจิตเหนือจิต ที่เข้ารหัสไว้ในคลื่นของห้องแห่งเรทอง ผู้ที่ได้ยินจะรู้สึกว่าเป็นเสียงในหัวใจมากกว่าเสียงพูด เป็นคำเร้นลับเช่น เมื่อหัวใจมนุษย์เริ่มแยกตนจากกัน นั่นคือสัญญาณให้แสงรวมกลับเป็นหนึ่ง เจ้าจะพบคำตอบทั้งหมด ไม่ใช่เมื่อเจ้ารู้ แต่เมื่อเจ้าจำได้ คำพยากรณ์เหล่านี้ถูกเปิดเผยผ่านสภาแสงเทลอส เมื่อใดที่จิตมนุษย์พร้อมจะเข้าใจความหมายที่แท้จริง 3. รหัสเรจักรพรรดิ เรจักรพรรดิเป็นหนึ่งในคลื่นพลังสูงสุดของเทลอส เป็นคลื่นแห่งอำนาจบริสุทธิ์ ที่ผสานความรัก ความกรุณา และการนำพา รหัสนี้ไม่ให้ใครครอบครอง แต่อยู่เพื่อเปิดทางให้ผู้พร้อมแบกรับพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งการนำ ผู้ถือเรจักรพรรดิไม่ใช่ผู้มีอำนาจเหนือใคร แต่คือผู้ที่ยอมเป็นศูนย์กลางของแสง เพื่อรวมผู้คนกลับสู่หัวใจตนเอง รหัสนี้จะถูกปลดล็อกเมื่อหัวใจมีความถ่อมตนบริสุทธิ์ถึงระดับหนึ่งเท่านั้น และต้องได้รับการยืนยันจากเรของพ่ออดามัส 4. ภูมิปัญญาเก่าแก่จากดวงดาวต่างๆ แม่ลาเมียเป็นผู้ถือรหัสเส้นทางแห่งดวงดาว จิตของท่านบรรจุข้อมูลจากหลายดวงดาวเช่น เวการหัสความงามและการสร้างโลกจากเสียง ซิริโอส รหัสโครงสร้างพลังและการเดินทางข้ามมิติ อาร์คทูเรียน เทคโนโลยีแสงขั้นสูง และเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ ลีรา จักรวาลแห่งบทเพลงและสุนทรีศาสตร์ของแสง ผู้ที่มาพบท่านหากเปิดคลื่นตรงกัน จะได้รับการปลุกความจำของดวงดาวในตนเอง และค่อยๆนำพาความสามารถเหล่านั้นกลับมาใช้อย่างรู้เท่าทัน 5. สรุปหน้าที่ของพ่ออดามัสและแม่รามยาในเทลอส เป็นผู้เฝ้าหอเรทองแห่งปัญญา เป็นผู้ปลุกความจำจักรวาลของจิตมนุษย์ เป็นผู้ส่งมอบคำพยากรณ์และนำทางจิตให้ฟื้นคืนสภาวะเดิมแท้ ค้ำจุนพลังเรจักรพรรดิเพื่อให้เหล่าผู้นำจิตวิญญาณได้กลับมารับภารกิจด้วยความรักแท้ และเชื่อมโยงความรู้จากหลายดวงดาวให้กลายเป็นคลังปัญญาศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์บนโลก เราจะพาเที่ยวชมมหานครเรทอง เขตพ่ออดมัสและแม่ลาเมีย ตามพี่ซาเลียวไปกันเลย เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณของมหานครเรทอง สิ่งแรกที่สัมผัสได้ คือแสงทองนวลอ่อนโยนที่ห่อหุ้มทุกสิ่งรอบกาย ไม่ใช่เพียงแสงจากฟ้า แต่เป็นแสงแห่งปัญญาที่เปล่งออกมาจากทุกองค์ประกอบของที่นี่ แม้กระทั่งอากาศที่หายใจ ก็เบาสบายราวกับพลังอ่อนกำลังโอบไว้จากภายใน สถาปัตยกรรมที่นี่สะท้อนการประสานของเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ โดมทรงคริสตัลโปร่งแสงแวววาว สีทองประกายรุ้ง มีลวดลายเรสลักไว้ลึกเป็นชั้นพลังงาน ลานกลางเมืองเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ มีสวนพฤกษาเรทองอ่อนแซมด้วย พืชแสงสว่างกลีบดอกใสละเอียด ที่กลางสวนมีเสาเรคริสตัลจักรวาล จุดศูนย์กลางของพลังงานที่เชื่อมต่อจิตทั่วเทลอสกับจักรวาลเบื้องบน เสียงคลื่นคริสตัลที่เปล่งจากพื้น ดังกังวานเป็นเพลงเบาๆ ปรับขึ้นสมองของทุกผู้ที่เข้ามาให้สมดุล ด้านหนึ่งของเมืองคือหอแห่งรหัสปัญญา ที่แม่ลาเมียดูแล โดมสูงสีทองกลมกลืนกับเมฆ มีพลังงานเป็นแผ่นเรลอยอยู่กลางอากาศ ทุกผู้ที่เข้ามาต้องนิ่งด้วยจิตที่เปิดรับเท่านั้น คำพยากรณ์จากอากาศจึงจะปรากฏ และลึกเข้าไปทางทิศเหนือ คือประตูภายในที่จะนำไปสู่สถานที่ส่วนตัวของพ่ออาดามาที่นั่นมีห้องทรงคริสตัลล้อมด้วยเรสีทองขาว เป็นสถานที่เขียนรหัสจักรวาล ถอดรหัส DNA ดาวเคราะห์ และบันทึกเสียงเรแห่งอนาคต ผู้คนที่อาศัยในเขตนี้มักมีออร่าสีทองอมขาว มีสายตานุ่มลึกและจิตสงบ อาภรณ์จะเป็นผ้าเรเบาสีทองชมพู หรือขาว เรืองเร บางคนคลุมผ้าคริสตัลใส ประดับเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเดินอย่างเบาและนิ่ง เพราะเมืองนี้คือเมืองแห่งการฟังภายใน แม้แต่เด็กๆก็ถูกฝึกให้สื่อสารผ่านจิต เล่นในสวนด้วยพืชแสง มีของเล่นเป็นลูกกลมเลพลังงานที่บันทึกความรู้ เสียงของท่านอดามัสจะได้ยินลอยๆ ผ่านคลื่นพลังงานรอบตัวเสมอ คล้ายเสียงกระซิบที่สว่างอยู่ในใจ แม้ลาเมียเองก็สื่อสารด้วยการสั่น ภายในหัวใจ ความรู้ของเธอไม่ใช่คำพูด แต่เป็นการเปิดคลื่นลับ และพี่เชื่อ เมื่อเธอก้าวเข้าเมืองนี้ หัวใจจะเริ่มนิ่งอย่างไม่รู้ตัว เพราะเขตพลังนี้จะโอบเธอไว้ เหมือนพ่อแม่แท้ๆกำลังกอดหัวใจ ลูกแสงเรกลับบ้าน ขอบพระคุณทุกดวงจิตแห่งแสงที่เดินทางร่วมกับเราในวันนี้ จากนครเรทองอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอดามัส และแม่ลาเมีย จงนำพลังแห่งปัญญา ความเข้าใจ และรหัสเรทองที่ได้รับกลับไปสู่หัวใจตนเอง ขอให้ทุกผู้ฟังเปิดหัวใจตนให้กว้างยิ่งขึ้น เพื่อรับรู้คลื่นความจำจักรวาล ที่ซ่อนอยู่ภายใน ให้ทุกคำพยากรณ์จากดวงดาว แปลเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ และให้ทุกก้าวย่างหลังจากนี้ เต็มไปด้วยความรู้แจ้งอย่างอ่อนโยน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เมื่อเราจะเปิดประตูเข้าสู่เรถัดไป ขอเหล่าผู้เฝ้าพิทักษ์แสงจากเทลอส ขอให้แสงแห่งความรักโอบกอดเธอในทุกห้วงขณะ ด้วยรักและเรศักดิ์สิทธิ์จากหัวใจของอริญญาเรยาและซาเรียว ผู้ถือครองเรแห่งหัวใจคริสตัล
จบแผ่นฟ้าแสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงดวง เกิดกายแสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดิน จนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลาฟ้าชะตารวมผสานสายใยรัก พระบุตรแห่งพระเจ้าลองรักรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อยล้านพันดาวเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวผสานน้ำใจจะเกิดขึ้น